สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Thai Beast วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมารู้จักกับรถถังสัญชาติไทยรุ่นใหม่ล่าสุด ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นั่นก็คือ สองศูนย์สองหก T ห้าสิบหก Thailand Tank คันนี้เองครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่ารถถังรุ่นนี้มีดีอะไรทำไมถึงถูกพูดถึงอย่างมากในวงการยุทโธปกรณ์บ้านเรา และวันนี้ผมมาจะพาเจาะลึกทุกรายละเอียดให้ทุกคนได้รู้กันแบบจัดเต็ม เริ่มจากตัวรถก่อนนะครับ สองศูนย์สองหก T ห้าสิบหก เป็นรถถังหลักสมรรถนะสูงที่พัฒนาโดยฝีมือของทีมวิศวกรไทย ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยจากต่างประเทศ จุดเด่นอยู่ที่ตัวถังที่ใช้วัสดุคอมโพสิตเกรดพิเศษ น้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่งสามารถทนแรงระเบิดและกระสุนเจาะเกราะได้อย่างยอดเยี่ยม มาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี สิบสอง เทอร์โบดีเซลขนาด หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า ให้กำลังสูงสุดส่งแรงบิดได้อย่างต่อเนื่องทำความเร็วสูงสุดบนถนนเรียบได้ถึง เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งบนเส้นทางวิบากได้อย่างสบายๆ ระบบช่วงล่างแบบ Hydropneumatic Suspension ที่สามารถปรับระดับความสูงต่ำของตัวรถได้ตามสภาพพื้นที่ เพิ่มความคล่องตัวในการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ทุรกันดารหรือภูมิประเทศซับซ้อนได้อย่างยอดเยี่ยม ในส่วนของอาวุธหลักมาพร้อมกับปืนใหญ่ smoothbore ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบอัตโนมัติรองรับกระสุนเจาะเกราะแบบ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส และกระสุนระเบิดแรงสูง HEAT รวมถึงกระสุนอัจฉริยะนำวิถีด้วยเลเซอร์อีกด้วย ระบบควบคุมการยิงเป็นแบบ Fire Control System Generation ห้า พร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับเป้าหมายด้วยระบบความร้อน และระบบ Laser Range Finder เพิ่มความแม่นยำในการยิงกลางวันและกลางคืน ไม่เพียงแค่นั้นครับยังติดตั้งระบบป้องกันแบบ Active Protection System APS ที่สามารถตรวจจับและสกัดกั้นขีปนาวุธต่อต้านรถถังและจรวด อาร์ พี จี ได้ก่อนถึงตัวรถเพิ่มความปลอดภัยให้กับพลประจำรถในสนามรบได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนภายในห้องโดยสารออกแบบตามหลัก Human Center Design คำนึงถึงความสะดวกสบายและความปลอดภัยของพลขับและพลยิง ระบบควบคุมทั้งหมดเป็นระบบดิจิทัล พร้อมจอแสดงผลแบบสัมผัสขนาดใหญ่ และที่สำคัญที่สุด สองศูนย์สองหก T ห้าสิบหก ยังถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการทำสงครามสมัยใหม่ ทั้งสงครามไซเบอร์และสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ด้วยระบบรบกวนสัญญาณและระบบสื่อสารความถี่ลับเฉพาะ เรียกได้ว่าเป็นรถถังรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองมากๆของกองทัพไทย และในอนาคตอาจมีโอกาสส่งออกไปยังต่างประเทศด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Thai Beast ของเราด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะพาไปรีวิวรถหุ้มเกราะหรือรถถังเจ๋งๆ รุ่นไหนอีกรอติดตามกันได้เลย วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ